สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Aliz Club ค่ะ มาฟังเรื่องเล่าผ่านความหมายจากไพ่กันนะคะ topic วันนี้คือ ความลับที่เขามีต่อคุณ มีไพ่ให้เลือกสามกองนะคะ จะเลือกจากหมายเลขที่ชอบ หรือว่าจากสติกเกอร์ที่ชอบก็ได้นะคะ ขอบคุณสำหรับใครที่ติดตามแล้วค่ะ ส่วนใครที่ยังไม่ได้ติดตามฝากด้วยนะคะ แล้วพบกันค่ะ สวัสดีค่ะ สำหรับใครที่เลือกหมายเลขหนึ่งนะคะ หรือว่าเลือกสติกเกอร์ภาพนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาฟังกันเนาะว่า ความลับที่เขามีต่อคุณนะคะ จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไร <laughs> ชื่นใจจังเลย อ่า The Wheel of Fortune ค่ะ เดี๋ยวเราขอเปิดไพ่เพิ่มนิดนึงนะคะ แล้วเดี๋ยวมาฟังกันว่า อ่า จะมีเรื่องอะไรอีกเนาะ อือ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 อันนี้เหมือนอยากจะออกเลย อืม Three of Cups ค่ะ อืม ชื่นใจ <laughs> แสดงว่ามีเรื่องอยากบอกเยอะใช่ไหมเนี่ย นั่นไงจริงๆด้วย Knight of Swords นะคะ โอเค เดี๋ยวขอดู อืม อยากออกเยอะแยะไปหมดเลยเนาะ อ่า ใบนี้ก็แล้วกันค่ะ อ่า The Moon โอเค เราก็แปลกใจอยู่เหมือนกัน The Moon อืม เรามีความรู้สึกว่า เออ ความรู้สึกของเขามันเป็นความลับจริงๆเนาะ มันเหมือนเป็นสิ่งที่แบบเขาเก็บไว้อะค่ะ แล้วก็ไม่ได้ ไม่ได้บอกกับคุณเนาะ เหมือนแบบรู้สึกอยู่คนเดียว หรือว่าเป็นความรู้สึกที่ ยังไม่ ไม่กล้าบอกไปในตอนนี้อะค่ะ แต่ว่าอนาคตข้างหน้าเนี่ย หรือแนวโน้มเนี่ย คือเขาอยากจะบอกแน่ๆนะคะ คือแนวโน้มการเปลี่ยนแปลงเนี่ยมีแน่ๆ แต่อาจจะต้องแบบรอเขารวบรวมกำลังใจสักนิดนึงเนาะ เพื่อที่จะแบบ เอ่อ ยังไงดีอะ คือเหมือนรวบรวมคำเนาะ เพื่อที่จะเข้ามาบอกคุณหรือว่าสื่อสารกับคุณมากกว่านี้ อันที่จริงอะค่ะ คือแบบเราว่าที่เขาเก็บความรู้สึกไว้ข้างในเขาก็แบบ คือเหมือนอยากพูดนะ แต่อาจจะแบบเหมือนยังหาจังหวะไม่ได้ด้วยอะไรประมาณนี้ค่ะ หรือแบบ คงจะวางแผนอยู่เหมือนกันว่าจะพูดไปลักษณะไหนดีแบบไหนดีนะคะ มาทีนี้เรามาฟังในเรื่องของความในใจหรือความลับที่เขาที่เขามีกันเนาะ คืออย่างแรกเนี่ยเรามีความรู้สึกว่าเขาเนี่ยรู้เลยว่าคุณน่ะคือคนที่มีความหมาย เป็นคนที่แบบ เอ่อสำคัญสำหรับชีวิตเขาอะค่ะ หรือถ้าจะให้พูดเราเข้าใจได้ง่ายๆก็คือแบบ เหมือนถ้าเขามองไปในอนาคตน่ะ เขาเห็นคุณอยู่ในอนาคตด้วยเลยอะ คือแบบมีความสุขทุกครั้งที่นึกถึงว่าแบบเออเนาะวันข้างหน้าเราจะ เราจะเติบโตไปด้วยกันแบบไหน เราจะคบกันยังไง เราจะสร้างครอบครัวยังไง เราจะดูแลกันยังไง คือแบบ เขามองในเรื่องของวันข้างหน้ากับคุณเยอะมากเลยอะ คือถ้าจะมองขนาดนี้ คือความรู้สึกที่เขามีมันจะต้องชัดเจนมากระดับหนึ่งแล้วแหละ หรือว่าแบบ คือคุณจะต้องแบบ สำคัญที่หนึ่งเลยเนาะ อยู่ในใจเขาอะค่ะ ที่เขาแบบ คิดวางแผนอนาคตกับคุณได้ได้เยอะแยะมากมายขนาดนี้ แล้วก็อีกอันหนึ่งที่เรารู้สึกได้เลยก็คือ จริงๆเรารู้สึกตั้งแต่เห็น เอ่อ ตัวสติกเกอร์ละ เรานึกอยู่อยู่เหมือนกันว่า เฮ้ย เออ มัน อืม กองนี้มันให้ความรู้สึกสดชื่นเนาะ เหมือนแบบ เหมือนเป็นกำลังใจที่ดี เหมือนเป็นความสุข เหมือนเป็นความหวัง เหมือนแบบ กำลังนึกถึงฟีลแบบ หน้าร้อนแล้วได้กินผลไม้ฉ่ำๆเย็นๆน่ะ <laughs> ฟังดูแปลกๆไหม แต่มัน มันให้ความรู้สึกแบบนั้นนะคะ ให้ความรู้สึกสว่าง ให้ความรู้สึกสดใส ให้ความรู้สึกชื่นใจ อยู่ใกล้แล้วแบบมีความสุข อารมณ์ประมาณนี้เลยเนาะ แล้วก็มาตอกย้ำด้วย Three of Cups Three of Cups เนี่ยมันเป็นเหมือนแบบการที่คนคนหนึ่งอะค่ะ พยายามที่จะ หา เอิ่ม หาทาง หา จะใช้คำว่าอะไรดี มันเป็นลักษณะ เอ่อ energy ของ ของ teammate อะค่ะ ของการร่วมทีม ของการที่ เอ่อ คนสองคนพยายามที่จะทำอะไรไปด้วยกันน่ะ พยายามจับมือไปด้วยกัน หาหนทางไปด้วยกัน เอ่อ หา หาสิ่งดีๆ เพื่อที่จะดูแลกัน หรือว่า เอ่อ มองไปข้างหน้าด้วยกันน่ะค่ะ มันไม่ใช่แค่ ใครสักคนที่อยู่ข้างๆเราตอนมีความสุขนะ แต่มันเป็นใครอีกคนนึงเนี่ยที่จะอยู่ข้างเราเสมอเลย ในวันที่แบบ เออ เราหมดแรงเนาะ แบตหมดเนาะ เออ วันนี้เหนื่อย วันนี้อยากมีใครพิงสักคน คือมัน มันเป็นฟีลร่วมทุกข์ร่วมสุขอะค่ะ ของใครอีกคน ซึ่งเขาทำอย่างเต็มใจ แล้วก็ เอิ่ม มีความสุขมากๆที่ที่จะได้ทำสิ่งนี้กับคุณนะคะ คือเหมือนแบบ เหมือนคน <laughs> ฟังดูเหมือนแบบให้อารมณ์แก่ๆนิดๆเนอะ คือแบบเหมือนคนที่แบบมองแล้วแบบเออเห็นใครสักคนแล้วแบบแบบเอออยากอยู่กับคนนี้ไปจนแก่เฒ่าเลยเนาะ อยาก อยากอยู่ดูแลกัน อยากเอ่อ เติมเต็มสิ่งดีๆให้กัน อยากเป็น ที่บรรเทาทุกข์ อยากเป็นความอบอุ่น <laughs> ยิ่งพูดก็ยิ่งมุ้งมิ้งยังไงไม่รู้ <laughs> แต่เรา เรา เรามีความรู้สึกแบบนี้ แล้วก็เราก็เชื่อเหลือเกินว่าเขาจะทำทุกสิ่งทุกอย่างอะค่ะ เพื่อที่จะประคองความสัมพันธ์นี้ไปให้ได้ แล้วก็อาจจะต้องให้เวลาเขาสักนิดนึงในการที่เขาจะพูดออกมานะคะ คือบางทีคนเนี้ยอาจจะไม่ได้ออกมาในลักษณะเป็นคำพูดสักเท่าไหร่ แต่ว่าในเรื่องของ action เนี่ยก็ ก็น่าจะเห็นได้พอสมควรนะคะ ยังไงก็ ยินดีล่วงหน้าด้วยเนาะ <laughs> เปิดมากองแรกก็ดีเลย ชื่นใจจัง ขอบคุณที่รับฟังนะคะ รับไว้เฉพาะสิ่งที่ทำให้คุณมีความสุข ถ้าไม่ใช่ทิ้งไว้ตรงนี้ได้เลยค่ะ หวังว่าคงจะได้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สุขกายสุขใจนะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ สำหรับใครที่เลือกหมายเลขสองนะคะ หรือว่า เลือกสติกเกอร์ภาพนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาฟังกันค่ะว่าความลับที่เขามีต่อคุณจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไร อืม Seven of Wands ค่ะ อืม อืม ขอเปิดไพ่เพิ่มอีกนิดนึงนะคะ Five of Wands อืม อืม X of Wands Energy แบบว่าธาตุไฟแบบมาเต็มเต็มตุ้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 มเลยอ่ะ อืม <gasps> The World The World ยังมี Wands เลยอ่ะ โอเค แต่โทนสีสวยจังเลย อันนี้ขอขยับนิดนึงนะคะ เอ่อ ว้าว อืม กำลังนึกอยู่ว่า นี่ยังไม่เคยจะเปิดไพ่แล้วแบบได้ธาตุเดียวกันทั้งหมดนี่อาจจะเป็นครั้งแรกเนาะ หรือว่าแบบนานๆจะเปิดได้ประมาณนี้ แอบดูนิดนึงได้ไหม อ่า โอเค The Tower โอเคค่ะ อืม เรามีความรู้สึกว่า เอิ่ม เรามีความรู้สึกว่าในในความสัมพันธ์ที่คุณสองคนมีอะค่ะ มันมีทั้งด้านที่เป็นความสุข แล้วก็มีด้านที่มันแบบว่าคุณสองคนเหมือนพยายามปรับตัวเข้าหากันอยู่อะ แต่แบบเหมือนกำลังพยายามปรับว่าเออเราจะ หาทางยังไงดีที่จะทำให้ เราไปต่อด้วยกันได้ ไปต่อด้วยกันอย่างมีความสุขนะคะ อันนี้มันเป็นความคิดของเขาเนาะ มันก็จะได้หนักทางด้านเขาเหมือนเขาแบบพยายามเข้าหาคุณนะคะ พยายามที่จะหาหนทางว่าแบบ เออ มัน ความสุขมันก็มีอยู่นะ แต่ว่าณปัญหาที่เกิดขึ้นแต่ละอย่างอะค่ะ มันมีตรงไหนบ้างที่เขาจะทำ ทำอะไร ให้มันดีขึ้นมากกว่านี้อะค่ะ มีตรงไหนที่เขา เอ่อ ตกบกพร่องไป โดยเฉพาะ อืม เรามีความรู้สึกเหมือนแบบ เหมือนคนที่รู้สึกผิดอะ เหมือนคนที่เขารู้สึกว่าเขายังดีกับคุณได้แบบ ไม่ ไม่พอเท่าที่เขาคาดหวังหรือเท่าที่เขาตั้งใจนะคะ คือเขาอยาก อยากทำอะไรให้ได้มากกว่านี้ แต่แบบอาจจะมีเรื่องราวหรือเหตุการณ์บางอย่าง หรือว่าภาระหน้าที่ความรับผิดชอบของเขาค่ะ ที่เขาต้องทำอยู่เนาะ เลยแบบว่า พอมันประเดประดังมาหลายๆอย่างอะ เขาอาจจะทำ มันอาจจะทำให้เขาแบบบกพร่องใน ใน ในการดูแลคุณ ในการดูแลความรู้สึกของคุณนะคะ หรือว่า จะเนื่องด้วยเหตุผลใดก็ตาม ถ้าเขาทำให้คุณไม่สบายใจอยู่ตอนนี้ ตัวเขาเองก็ทุกข์มากๆนะคะ เขารู้สึกผิด ผิดหวังในตัวเอง รู้สึกผิดต่อคุณที่แบบเขาดูแลคุณแบบดีไม่พอ ซึ่งเขาอยากทำให้มันแบบดีกว่านี้นะคะ แล้วเขาก็พยายามหาทางอยู่เนาะ แต่แบบ มันอาจจะ อาจจะต้องใช้เวลาสักหน่อยอะค่ะ คือเหมือนภาระที่เขาแบกไว้หรือว่า ด้วยอะไรบางอย่างที่เขาพยายามทำอยู่อะค่ะ มันก็กดดันตัวเขาพอสมควรเนาะ แล้วก็ เอ่อ เขาพยายามทำทุกอย่างแล้วจริงๆ แต่ว่ามันอาจจะดีได้เท่า เท่านี้อะค่ะ แล้วเขาก็รู้ด้วยว่ามันแบบ มันไม่โอเคเท่าไหร่สำหรับคุณ เขาอยากทำมันให้ดีกว่านี้นะคะ เอิ่ม สิ่งหนึ่งที่เราได้ยินจากเขาก็คือ เอ่อ สิ่งสุดท้ายที่เขาอยากทำหรือไม่เคยแม้แต่คิดที่อยากจะทำก็คือทำให้คุณเสียใจนะ ฉะนั้นถ้าเนื่องด้วยเหตุผลอันใดก็ตาม ถ้าคุณรู้สึกไม่ดีกับเขาตอนนี้นะคะ เอ่อ ขอให้รู้เอาไว้เลยว่ามันไม่เคยเกิดจากความตั้งใจ จากส่วนลึกของเขาเลยแม้สักเพียงเล็กน้อยนะคะ คุณ คุณคือสิ่งที่ดีที่สุด คุณคือสิ่งที่มีความหมายสำหรับหัวใจเขานะคะ ฉะนั้นเขาอะอยากเป็นคนที่ปกป้องแล้วก็ดูแลตัวคุณด้วยซ้ำนะคะ ไม่ใช่คนที่ทำให้คุณรู้สึกแย่ ทำให้คุณมีน้ำตานะคะ ถ้าคุณยังให้โอกาสเขาอยู่รออีกสักระยะหนึ่งนะคะ เดี๋ยวทุกสิ่งทุกอย่างจะค่อยๆคลี่คลายไปในทางที่ดีขึ้น แล้วก็ในวันที่เขาเหนื่อยน้อยลงนะคะ แล้วก็มีเวลาจัดการอะไรหรือว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันค่อยๆเข้าที่เข้าทางอะค่ะ เดี๋ยวเขาจะกลับเข้ามาปรับความเข้าใจกับคุณหรือว่าพยายามลองทำ อืม จะเรียกว่าลองแก้ตัวก็ยังไงอยู่เนาะ คือแบบเหมือน เหมือนกลับเข้ามาหาคุณอีกสักครั้งนึงอะค่ะ เขา เขาอยากทำบางสิ่งบางอย่างเพื่อชดเชยในสิ่งที่เขาทำ เอ่อ มันก็ไม่ใช่พลาดเนาะ เขาก็ไม่ได้ตั้งใจอะเนาะ แต่แบบ เอ่อ เขาอยากทำให้ ให้ ให้คุณกลับมามีความสุขเหมือนเดิมอะค่ะ ให้ความรักครั้งนี้มันดีเหมือนเดิมเนาะ ขอให้คุณรู้ความตั้งใจของเขาเอาไว้ละกันนะคะ ถ้ามันไม่เหลือบ่ากว่าแรงเกินไป ผิดนิดผิดหน่อยก็ให้อภัยกันเนาะ เป็นกำลังใจให้นะคะ มีคืนวันที่ดีรอคุณอยู่นะ ยังมีความหวังอยู่ในความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ เป็นกำลังใจให้นะ <chuckles> อ่านไปด้วยแล้วก็ลุ้นไปด้วยเนาะ <chuckles> เช็ดน้ำตาให้นะคะ กอดๆนะ ผ่านไปให้ได้นะคะ ขอบคุณที่รับฟังนะคะ รับไว้เฉพาะสิ่งที่ทำให้คุณมีความสุข ถ้าไม่ใช่ทิ้งไว้ตรงนี้ได้เลยค่ะ หวังว่าคงจะได้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สุขกายสุขใจนะ บ๊ายบายจ้าสวัสดีค่ะ สำหรับใครที่เลือกหมายเลขสามนะคะ หรือว่าเลือกสติกเกอร์ภาพนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาฟังกันค่ะว่าความลับที่เขามีต่อคุณ <laughs> จะเป็นเรื่องอะไร ดูเหมือนจะไม่น่าใช่ความลับแล้วนะคะ เหมือนเขาอยากจะคุยอยากจะบอกกับคุณ เร็วๆนี้เลย ไหนมาดูซิว่ามีอะไรอยู่ในนั้น อืม <gasps> Six of Cups ไพ่ใบนี้เป็นอีกใบหนึ่งที่เป็นใบโปรดของเราเลยนะ อืม ชื่นใจจังเลย อืม ว้าว The Tower <laughs> มีอารมณ์เนาะ ตื่นเต้นไปด้วยอ่านกี่ครั้งก็ตื่นเต้นไปด้วย The Rule อันนี้น่าจะเป็น Hierophant โอเค ว้าว โอเค <sighs> Energy สดชื่นมาก เอิ่ม เรามีความรู้สึกว่า คุณน่าจะแบบ เอ่อ เหมือนแบบ เหมือนไม่รู้อะค่ะ <laughs> ก็ไม่รู้จริงๆอะเนาะ คือยังไงดี จะอธิบายยังไงดีนะ มันเป็น มันให้ความรู้สึกเหมือนกับว่าแบบ จริงๆแล้วเขาก็แสดงออกอะไรบางอย่างกับคุณอยู่เสมอๆนะ แต่เหมือนอาจจะมีอะไรบางอย่างใน ในใจของคุณนะคะ เหมือนแบบ เอิ่ม ยังไงอะ เหมือนตั้งการ์ดนิดๆอะ กดไว้หน่อยๆนึงอะ เหมือน เหมือนคนที่ อืม จะเรียกว่า จะบอกว่ากลัวความรักก็ไม่ใช่ เอ่อ เอาเป็นว่ามีกำแพงแล้วกันเนาะ เบาๆเนาะ <laughs> ประมาณนี้ พอ พอคนเรามันมีกำแพงแล้วอะค่ะ เวลาอีกคนนึงอะ ต่อให้เขาพูด ต่อให้เขาแสดงออกอะ มันจะ drop ลง มันเหมือนกับมันเข้ามาได้ไม่เต็มที่อะค่ะ เพราะเราเหมือนเรามีอะไรบางอย่างกั้นไว้ในใจใช่ไหม พอเราไม่ได้เปิดใจเต็มที่เนี่ย มัน มันเข้ามา มันเหมือนมันก็ชนนิดนึง หรือว่า หรือมันกว่าจะผ่านเข้าไปได้เนี่ย มันใช้เวลาพอสมควรเลย ทีนี้ เอ่อ ก็ไม่แปลกเนาะ คือยิ่งถ้าใครผิดหวังในความรักมาเนี่ย การที่เราจะตั้งการ์ดหรือว่ายอมรับความรักของอีกคนหนึ่งเนี่ย เอ่อ ก็จะใช้เวลาพอสมควรนะคะ ไม่แปลกอะไร จะบอกว่า <laughs> อืม คือเรา เรานึกแล้วเราก็อมยิ้มเนาะ คือต่อให้คุณเป็นยังไงอะ เขาก็ไม่ได้สนใจหรอกนะ คือคนนี้ความรักเขาเต็มเนาะ แล้วก็คือเขาก็รู้แหละว่าคุณผ่านอะไรมาบ้าง แล้วเขาก็ไม่ได้สนใจ สิ่งนั้นด้วย คือแบบ อ๋อ ยูอยากตั้งการ์ดเราตั้งไปเถอะ เราก็จะแบบแสดงความรักหรือว่าส่งต่อสิ่งดีๆ ความรู้สึกดีๆที่เรามีให้ยูแบบนี้แหละ เราไม่สน <laughs> น่ารักเนาะ <laughs> เอิ่ม เอิ่ม ฉะนั้นในความลับเนี่ยมันเลยไม่เชิงเป็นความลับ มันเพียงแต่ว่าเหมือนอย่างที่เราบอกคุณตั้งการ์ดไว้ หรือว่าคุณมีแว่นตาอะไรบางอย่างอะค่ะ แว่นตาบางสีที่คุณใส่แล้วคุณกรอง ไม่ ไม่ได้เห็นความจริงทั้งหมดใน ในตัวของเขา ทีเนี้ยในความเป็นเขาคนเนี้ยเขาฉะฉานในคำพูดและการกระทำมากๆอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ ไม่ใช่แค่ชัดเจนในเรื่องของความรู้สึกของตัวเองอะค่ะ ทุกสิ่งทุกอย่างที่ตัวเขาเป็นที่เขาแสดงออกที่คุณได้เห็นเนี่ย นั่นคือตัวตนของเขาเลย คือความรักที่เขามีให้กับคุณนะคะ จริง จริงอย่างไม่ต้องสงสัย จริงแบบ จริงแบบจริงทะลุที่สุดแล้ว เท่าที่คนคนหนึ่งเขาจะแสดงออกให้ได้นะคะ ถ้าคุณรู้สึกว่าแบบ อืม มันใช่เหรอ เขาก็ดีแบบนี้กับคนอื่นทั่วไปหรือเปล่านะ เราไม่ใช่คนพิเศษหรอก ไม่ใช่นะจ๊ะ <laughs> เขาแสดงออกแบบนี้เฉพาะกับคนพิเศษนะ จะบอกให้ก่อนนะ เขาจริงจังแบบนี้ ดูแลคุณแบบนี้ เทคแคร์กับคุณแบบนี้ พูดกับคุณแบบนี้ เพราะว่าคุณคือคนพิเศษของเขาเท่านั้นนะคะ ไม่ใช่แค่กับใครก็ได้ ไม่ใช่กับใครทุกคนนะ ฉะนั้นถ้ายังไม่มั่นใจในความรักของเขา บอกเลยว่า เดี๋ยวคุณจะมั่นใจไปเองในที่สุด เพราะว่าคนคนนี้เขาจะทำต่อไปเรื่อยๆ ทำจนคุณเลิกสงสัยไปเองอ่ะ อืม เขาแน่เบอร์นั้นเลยแหละ บอกเลยนะคะ ไม่ถอยแม้แต่ก้าวเดียว อ่า ส่วนลึกของใจของคนคนนี้ เขาก็มีคุณเป็นที่ตั้งอยู่แล้ว ด้วยความรักที่มาจากความจริงใจ ความซื่อสัตย์ คนนี้ซื่อสัตย์กับความรู้สึกของตัวเองนะ ชอบบอกชอบ ไม่ชอบบอกไม่ชอบ เอ่อ ถ้าเขายังอยู่ ถ้าเขาพูดอะค่ะ เขาหมายความตามนั้นเลยจริงๆ เอ่อ เรื่องเสแสร้งหรือว่า เอ่อ เขาเรียกอะไรอะ ปลอบใจไปวันๆอะไรอย่างเงี้ย จะไม่มีกับคนคนนี้นะ คนคนนี้เนี่ย ดูเหมือนเขาขี้เล่นก็จริง แต่เขาจริงจังมากนะ โดยเฉพาะในเรื่องของความรักนะคะ คือแบบจริงนะ นางมีโมเมนต์เล่นๆก็จริง บทจะเล่นก็เล่นๆๆนะ เล่นจน จนเราว่าคุณอาจจะงงว่าอันไหนเล่นอันไหนจริงกันแน่อะไรอย่างเงี้ย นึกไม่ออกเนาะ แต่ แต่ในเรื่องของความรักเขาค่อนข้างจริงจังนะคะ จริงจังมากด้วย จริงจังมากชนิดที่ว่า คือถ้ามีแฟนมีความรักมีความสัมพันธ์ เขาก็อยาก อยากจะเจอคนที่แบบ อยู่ด้วยกันยาวๆอะค่ะ ไม่ใช่แค่แบบ เออ เป็นคนคุยเฉยๆ ขอลองคุยดูก่อนอะไรอย่างเงี้ย ไม่ใช่เนาะ คือจริงอยู่ถ้า ถ้าเป็นช่วงที่เขาเดทหรือว่าเขาแบบ คุยอะค่ะ คือเขา คือเขาก็คุยกับใครก็ได้ทุกคนนะ แต่ถ้าเขาแบบว่า เอ่อ ถ้าเขาบอกว่ายูเป็นแฟนเขานะ หรือว่าแบบ เออ ถ้า คือยังไง คือถ้าเขาบอกว่าเป็นแฟน คือ หรือว่าประโยคที่เขาบอกว่ารักอะ เอ่อ มัน มันหมายความว่าอย่างนั้นจริงๆ มันเป็นสิ่งมี มีค่าสำหรับเขาอะ ไม่ใช่แบบว่า ไม่ใช่อยากจะพูดคำนี้กับใครทุกคนน่ะ มัน มันจะต้องเป็นคนที่มีความหมายกับเขาจริงๆนะคะ แล้วก็ เอ่อ อย่างที่บอกเนาะ ด้วยความที่เขาจริงจังกับความสัมพันธ์มากอะค่ะ ฉะนั้น ขอให้คุณทำใจให้สบายเลย ถ้าเขาเลือกคุณแล้วนะ ถ้าเขาเลือกคุณแล้วก็คือเขาจะทำทุกอย่างอะ จนกว่า อ่า เขาเรียกอะไรอะ จนกว่าคุณสองคนจะไม่โอเค แล้วก็คือจะแยกย้าย แต่ว่ามันจะไม่เป็นแบบว่าเลือกแล้ว แล้วคุณงอนแล้วเขาก็จะหายไปอะไรเงี้ย ไม่ใช่นะคะ คือถ้าเขาแบบแฮปปี้กับคุณแล้ว เลือกคุณแล้วนะคะ อ่า มั่นใจได้เลยว่า ความรักครั้งเนี้ยจะ คือเขาจะทำเต็มที่อ่ะ เขาจะทำเต็มที่เต็มมือนะคะ แต่ว่าถ้าเมื่อไหร่สิ่งที่เขาทำสิ่งที่เขาเป็นน่ะ คุณไม่มีความสุขนั่นแหละ เขาจะถึงจะทบทวนว่าแบบเออ หรือว่า หรือว่ามันไม่โอเคนะคะ แต่ถ้าเป็นเรื่องอื่น เรื่องคุณงอน เรื่องนิสัย เรื่องปัญหาอะไรมากระทบข้างนอก หรือว่าครอบครัวใดๆ ไม่มีเลย จะไม่มีเหตุผลใดที่เขาจะเดินออกไปจากชีวิตคุณเลยนะคะ เหมือนแบบ ยังไงอะ คือ เอ่อ เขาไม่ได้รู้สึกว่า รักเมื่อไหร่ก็ได้ เลิกเมื่อไหร่ก็ได้อะ เออ มันเป็นประมาณเนี้ย คือเขารู้สึกว่าถ้ารักก็จะต้องดูแลกันไปให้ตลอดรอดฝั่ง เขารู้สึกแบบนี้นะคะ อันนี้ก็จะแบบ มาแบบ heavy นิดนึงเนาะ ของ Energy กองสามนะคะ คือ เอิ่ม ให้รู้เอาไว้กะ ให้รู้เอาไว้ละกันนะคะ ว่าความรักของเขามีความหมายนะคะ แล้วก็คุณคือคนพิเศษ คุณคือคนสำคัญสำหรับเขานะคะ เขาอยากจะดูแลคุณให้ดีที่สุดเท่าที่เขาจะทำได้เลยนะคะ แล้วเขาก็หวังว่าวันหนึ่งคุณจะเห็นความรักที่เขามีให้นะคะ ยอมรับ แล้วก็ได้มีโอกาสได้ดูแลกันไปให้นานที่สุดเท่าที่คุณทั้งสองคนมีความสุขแล้วก็เลือกกันทั้งคู่นะคะ ขอบคุณที่รับฟังนะคะ รับไว้เฉพาะสิ่งที่ทำให้คุณมีความสุข ถ้าไม่ใช่ทิ้งไว้ตรงนี้ได้เลยค่ะ หวังว่าคงจะได้พบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ สุขกายสุขใจนะ บ๊ายบาย